คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อ สร้างฟาร์ม อ่า guardian ดังนั้นก่อนที่คุณจะไปดูนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำฟาร์ม guardian เราก็ต้องเตรียมทรายไปอุดน้ำทะเล เพื่อดังนั้นทุกคน ต้องเตรียมไปให้ได้เยอะๆแบบ ที่เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะใครที่จะทำตามคลิปนี้เราเตรียมไปไม่พอ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ แล้วแต่ทุกคน ก็นะ หลังจากเตรียมทรายเสร็จเราก็มาดูพื้นที่ที่เราถางแหมโล่งโจ้งซะเหลือเกินไม่มีอะไรเหลือเลย ก็นะ stack ทรายก็เยอะอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่า shulker box ใส่ทรายมันก็ไม่พออยู่ดีอะแค่นี้เอง มันต้องเยอะกว่านี้สิ หลังจากกลับมาจากที่ขุดทรายแล้วก็เตรียมปรุงยาที่เราจะใช้ในการทำฟาร์ม โดยยาส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำขอเป็นยาการหายใจใต้น้ำรวมถึงยาที่ สามารถมองเห็นได้ในความมืดนั่นเองนะครับ ก็ได้แหละ เหมือนที่ชุดยาที่เราเคยสักคราฟรอบแรกเนาะ หลังจากปรุงยาเสร็จเราก็เตรียมตัวทำ อ่าประตูไปที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าประตูที่มาพื้นที่จุดฟาร์มเรากับใน Nether เพื่อเราจะได้เคลื่อนที่ไปง่ายๆนั่นเอง โดยเราจะไปจุดที่เรา mark ไว้ก่อน พอมาถึงจุดหมายเราก็ตั้งประตูที่เราคิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่แหละ น่าจะใช้นานที่สุดก็ตั้ง แบบแล้วก็วางยาวางกล่อง ที่เราคิดว่าจะได้ใช้แล้วนะ ก่อนที่เราจะไปไหนก็อย่าลืมจุดประตู Nether ด้วยละกัน แต่อย่าเพิ่งเข้านะ มันเสียเวลา เพราะไอ้เจ้าหนูนี่นะลืมจุดไงล่ะ เราก็เลยบินไปบินมาไง โดยการหาพิกัดใน Nether ให้เราเอาแปดหาร ทุกจำนวนในจุดที่เราจะหาประตู อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ส่วนตรงนี้เราหาจุดของ จุด Nether ได้แล้ว เราก็เลยพยายามขุดอยู่นั่นเอง หลังจากที่ขุดเจอเราก็ mark จุดประตูไว้ โดยก็นะ ในอนาคตเราค่อยมาขยายพื้นที่ใหม่ เพราะตอนนี้เราเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น ก็นะ ใครจะใช้ตอนที่มันยังไม่เสร็จล่ะ ใช่ไหม ทุกคนก็ไม่อยากใช้มันใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเนาะ หลังจากออกมานอกประตูเราก็เตรียมตัวดื่มยาทำให้ตัวเองมี สายตาที่ดีแล้วก็รวมถึงเอาทรายออกมา เพื่อจะทำการ ถมทะเล เป็นอาชีพที่วุ่นวายที่สุดแล้วในตอนนี้ ดังนั้น ใครที่อยากจะทำอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมเตรียมเพื่อนๆมาด้วยแล้วกัน เพราะมันนาน ผมทำคนเดียวแล้วมันนาน ดังนั้นก็อย่าลืมเตรียมเพื่อนแล้วกัน ส่วนเวลาทำผมขอเว้นจากเสาปราสาทมาสามบล็อกนะครับสำหรับใครอยากเว้นตามผมก็เว้นได้นะ แต่อย่าเลย ใช่เปลืองเวลามากก็นะ ต่อบล็อกขึ้นไปแล้วก็ ใช่เราก็ทำแบบนี้จนกว่าจะรอบปราสาทบ้านนี้ ก็นะ มันใช้เวลายาวนานมากสำหรับใครที่อยากทำตามก็ อ่า ทำใจซะ อ่าหลังจากที่ทุกคนทำใจมานานก็เสร็จแล้ว เราได้ทำการล้อมรั้วล้อมไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร ล้อมทราย ล้อมทรายรอบจุดที่เราจะทำฟาร์ม ก็เป็นห่างห่างประมาณสามบล็อก ก็นะ ใช้เวลายาวนานมาก และหลังจากนี้เราก็ต้องเอาน้ำออกจากพื้นที่ก็ใช่ มันก็ต้องใช้เวลาอีก ผมก็เลยใช้ความโง่เขลาโดยการวางลาวาเผื่อมันจะใช้งานง่าย แต่สุดท้ายมันก็ใช่ มันล้มเหลว ก่อนนะ ใครจะไม่รู้วิธีทำอย่างนี้เรา ก็นะ ความล้มเหลวทำให้เราเป็นตัวเรา ไม่ ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นตัวเรา หลังจากใช้เวลามาส่วนหนึ่งแล้วก็มาถึงจุดที่เราไม่อยากมาถึงก็คือจุดที่เราต้องขโมยทรายออกเพื่อจะเอาทรายส่วนนั้นไปใช้อีกส่วนหนึ่งก่อนนะ ก็ทรายมันไม่พอทีเราไม่อยากไปขุดใหม่ เราก็ต้องใช่เราก็ต้องทำใจที่เอาทรายที่เราคิดว่ามันจะพอไปทำอีกจุดหนึ่งก่อนนะ ทุกคนต้องทำทำอย่างนี้เหมือนกับเรา ดังนั้น เชื่อเถอะการเหลือเผื่อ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 อะไรเนี่ย เหลือทรายไว้เผื่อในการทำฟาร์มด้วยแล้วกัน หลังจากวกวนไปวกวนมาตีลังกาสามตลบ สุดท้ายเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ก็นะ ชีวิตมันไม่ง่ายได้ขนาดนั้นหรอก ก็นะ เราก็ต้องเอาฟองน้ำไปซุบชุบน้ำอีกเหมือนเดิม ก็ต้องเข้าออกในรกบ่อยๆ แบบนี้ทุกครั้ง ก็นะ ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยตลอด ก็หลังจากนั้นก็ได้ดีใจ เอาน้ำออกหมดแล้วว้ายแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาใช่ น้ำข้างล่างยังมีอยู่ ก็นะ ต้องใช้เวลาทำอีก ฉันอยากทำให้งานนี้มันเสร็จเร็วจังเลย เออเศร้าใจ หลังจากกั้นหายใจใต้น้ำมานาน เราก็รู้ได้ทันทีว่าเราขี้เกียจแล้ว ดังนั้นเราจะพากันไปทำการสร้างยาหายใจใต้น้ำและยามองเห็นในความมืด ใช่ ตอนนี้เรามาขวดแก้วเพิ่มเพื่อจะทำการทำขวดน้ำเพิ่มแล้วนะ หลังจากได้ยามาเราก็ต้องทำการซูดยาเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น อืมอ่ารสชาติดีอ่ะมองเห็นแล้ว เชื่อเถอะทำอย่างเงี้ยชีวิตสบายขึ้นในการอ่าเอาน้ำออก ว่าพื้นที่นี้ช่างดูดี ก่อนนะงานมันง่ายขึ้นแล้วนะ ถ้าหากหายใจใต้น้ำได้รวมถึงเห็นในความมืด ก็หลังจากที่ทำมานาวนานเราก็ได้มาถึงจุดที่เราเอาน้ำออกหมดแล้ว แต่ก็นะ พื้นที่มันก็ยังมีอยู่ เราก็ต้องถอนถามภาษาที่มันอยู่ชั้นบนออก เพื่อเราจะเอาแค่ผืนชั้นล่าง เพื่อเอามาใช้ ส่วนล่างส่วนต้นเสาเราจะใช้เป็นฐาน ก็นะ ก็นะหลุมนรกมาอีกครั้ง ทุบ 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 แล้วก็ทุบ ทุบ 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 แล้วก็ทุบ ทุบ ทุบ แล้วก็ทุบ ทุบอย่างเงี้ยไปตลอด หลังจากเราทำให้พื้นได้โล่งเสร็จก็นะ ต้องวางเสาเพื่อทำการที่จะทำตัวฟาร์ม ก็ อย่างน้อยๆก็ต้องใส่ปีกเพื่อป้องกันตัวเอง ตอนทำนี่ฝนตกอยู่นะ โอ้สุดยอด ปีน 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 หนึ่ง สอง สาม ดังนั้น ทุกคนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ อ่ะ อย่าลืมล่ะ mark จุดด้วย เห็นไหม ผม mark ไว้นะ ก็นะ ไม่ได้สอนแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วย จุดนั้น วิธี mark ก็ง่ายนะ วางบล็อกระหว่าง อ่า เสาเพื่อเดินหน้ามาข้างหน้าไปเรื่อยๆ มันจะได้จุดกึ่งกลางเองแหละ เถอะ เอาเถอะ ทุกคนก็น่าจะรู้วิธีทำอยู่ หลังจากวางเสาเสร็จผมก็มาวางฐานที่จะไว้วาง trapdoor ไม่ใช่ trapdoor สิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประตู เขาเรียกว่าประตูแล้วกัน ประตูไม้น้อย ก็นะ มีไว้ทำเยอะเลย ดังนั้นเสียเวลาตัดไม้เพิ่มแน่นอน ก็อย่างน้อยทุกคนก็ต้องเตรียมไม้มาเยอะด้วยละกัน การทำฟาร์มนี้ผมเสียไม้ไปเกือบบล็อกใหญ่ ไม่ใช่สิ ผมต้องเรียกว่า เสียไปเกือบ ร้อยกว่ากล่อง ไม่ ต้องพูดว่ายังไงดี เสียไปประมาณสองกล่องใหญ่ใช้ได้เลย ไม้ชุดหนึ่ง ก็นะ ทุกคนก็ต้องเตรียมไว้ด้วยละกัน <laughs> ก็บอกแล้วเราคลิปเพิ่ม ก็นะ คลิปตัดไม้นี่แหละ ก็เสียเวลาตัดไม้ไปชั่วคราวเลยทีเดียวเชียวในการที่เราจะทำฟาร์ม Ocean Monument นี้ ก็นะ ตัวฟาร์มมันใช้ไม้เยอะนี่นะ ผมก็บอกไปแล้วว่าเสียเกือบสองกล่องใหญ่ ก็ อย่างน้อยๆทุกคนก็ดูดูแล้วกัน เชื่อเถอะ ตัวผมใน อี พี ก่อนๆคงไม่คิดว่าเราจะได้ใช้ไม้เยอะขนาดนี้ แต่ก็ดีนะที่เลือกพื้นที่ที่มีไม้เยอะ
หลังจากที่ทุกข์ทรมานจากการวาง trapdoor มาอย่างยาวนาน เราก็สามารถตีมันออกได้สักทีก็นะ
ก็เราก็ตี trapdoor ไปต่อ ไม่ใช่ ไม่สิ ต้องเรียกว่าตีพื้นที่ที่รอง trapdoor และเราก็ต้องไปวางพื้นที่เพิ่มอีกอยู่ดี ทำไมชีวิตเราวนลูปแบบนี้เนี่ย ก็นะ ตัวฟาร์มต้องใช้กระจกแหละ เราถึงได้มาทำการวางอยู่นี่ ก็นะ ตัวฟาร์มมันก็ต้องมีกระจกเพื่อรองรับน้ำไม่ให้น้ำมันไหล ที่จริงสามารถใช้บล็อกอื่นได้แหละ แต่ผมอยากทำให้ สามารถเห็นตัว guardian ได้ก็ นะ กระจกก็เอามาจากทรายที่เอาไว้ถมพื้นที่นั่นแหละ ก็แต่ถ้าไม่พอก็ต้องไปขุดอยู่ดี สำหรับใครที่กลัวกระจกไม่พอก็ใช่ เราก็ต้องเผาเผื่อไว้ตอนเรามาวางบล็อกแบบนี้ด้วย เมื่อกระจกหมดเราก็มาตกแต่งฟาร์มเพื่อรอให้ ไฟเผากระจก ใช่ เราก็ต้องรอให้ไฟเผากระจกสินะ เราถึงจะรอ รอ รออะไรได้ ก่อนนะ อันนี้ตรงนี้ใช้เวลาไม่เยอะหรอก ส่วนในการทำพื้นฟาร์ม พื้นฟาร์ม ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าพื้นฟาร์ม ก็นะ ส่วนสำหรับตัวเผาจุดเผาอันนี้ทุกคนก็สามารถออกแบบเองได้ แต่สำหรับผมออกแบบโง่ๆที่สุดก็คือเอา ใช่ เอาไฟมาตั้งเลย ง่ายดี ก็นะ ก็ใช้เวลาไปเกือบหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันกว่า เจ้าฟาร์มตัวนี้มันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ อ่า ไม่สิ มันเรียกว่าไม่สมบูรณ์สิ <laughs> ก่อนนะ มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วล่ะ เราก็ยังขาดหลายอย่างอยู่ แล้วก็มาวางบล็อกวางอะไรเพื่อจะรอกระจกเสร็จก็นะ ใครจะมีเตาเผาที่สามารถเผากระจกได้ไวขนาดนั้นหรอ หรือมี เราก็ไม่ได้สร้างเลยด้วยซ้ำไป หลังจากทำไปทำมาก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจอยู่แล้วนะ แต่ก็ต้องมาวางพื้นดินเพิ่ม ก็นะ ใช้เวลายาวนานเหมือนกัน พอวางเสร็จเราก็ต้องวางน้ำ เชื่อเถอะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุด แต่ก็นะ ทำไปในอนาคตจะได้ใช้ แต่ก็ไม่อยากบ่นเลย
เศร้า ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไป
หลังจากทุบวาง วางน้ำ วางพื้นที่ แล้วก็ขุด ใช้เวลายาวนานเกือบ ห้าวันเต็มๆ ก็นะ ไม่ถึงห้าวันเต็มๆหรอก ที่จริงน่าจะบอกแค่ สองสาม วันกว่า เพราะเราเองก็เล่นวางเล่นวางเหมือนกัน แต่ก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกัน ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ channel หน้าโง่นี้ด้วยกัน เผื่อจะได้พาทำฟาร์ม epic epic แบบนี้อีก ก็เจ้าตัวฟาร์มนี้ก็ใช้ได้ดี แล้วก็จะจบคลิปอยู่แล้วทุกคนก็ อ่า ทุบออก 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 เพื่อออกจากฟาร์ม แล้วก็นอนบนเตียง แล้วก็จบคลิป ไป เหนื่อย ไป พอละ เลิก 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 พอละ ไม่ทำฟาร์มนี้อีกละ ไป ไป แยกย้าย จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ ไป แยกย้ายครับ ทุกคน